มันสวยมันเป็นสีชมพูอ่อนๆ มีแบบคลิปสีทองนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันดูดัดจริต แล้วหยิบขึ้นมาเป็นแบบว่าดินสอเขียนคิ้วกุชชี่ก็จะดูตอแหลเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ นอกเรื่องกระเป๋านิดหน่อย <laughs> ใช่ หลังๆอ่ะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากนอกเรื่องกระเป๋าบ้างบางทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รอบนี้เป็นการชิมลางแบบว่าออกนอกเรื่องนิดหน่อยแต่ก็ยังเกี่ยวกับกระเป๋าอยู่บ้างนะคะ นั่นก็คือนี่เป็น What's Fit อ่ะหันด้านนี้ก่อน แอล วี มันตั้งเนาะเออเป็น What's Fit Inside นะคะ ก็ตัว Toiletry สิบห้า หรือว่าเรียกง่ายว่าแบบว่าในกระเป๋าเครื่องสำอาง F เนี่ยใน Toiletry สิบห้า เนี่ยที่ F ใช้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเนี่ย F พกอะไรบ้างนะคะ ก็ให้ดูก่อนตัวนี้เป็น Toiletry ไม่ใช่ สิบห้า ดิ สิบเก้า เออ อันนี้ สิบเก้า งงไซส์ เออ ตัวนี้เป็นไซส์ สิบเก้า คือไซส์กลางนะคะ มันก็จะมีตัวไซส์ สิบห้า ที่เล็กกว่านี้ อันเท่าประมาณ mini pochette นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นิ้วแบบงอน่าเกลียดมาก <laughs> นิ้วแบบน่าเกลียดมาก เออ นะคะ ก็ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งที่เป็นไซส์ ยี่สิบหก เนอะที่เขาฮิตทำเป็นคลัชกันนะคะ ก็ให้ดูก่อน ของ F ได้มาเป็นแบบว่าวินเทจ ปีอะไรไม่รู้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าข้างในมันแบบว่าแก้ลอกมาแล้วนะคะ ก็เลยไม่ทราบว่าปีอะไร แต่ก็เป็นแบบว่าวินเทจอะทุกคนนะคะ ก็ได้มาจากร้านนี้ นี่ พี ดับเบิลยู Brand Name นะคะ ได้มาเท่าไหร่จำไม่ได้อะ สามพัน กว่าบาท สามพัน ปลายๆอะเออ ตั้งใจเอามาใช้งานนะคะ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าแบบจะต้องเป็นของที่เอ่อ original ต้องแบบสภาพดีเลยขนาดนั้น คือตั้งใจเอามาแบบใช้งานลุยๆไม่เสียดายอะเออ ก็เลยได้มาเป็นแบบนี้ นี่ให้ดูสแตมป์ก็คือแบบว่าเน่ามาก สแตมป์ก็คือดำใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลย นี่ ในนี้ก็เป็นแบบว่าประมาณนี้นะคะ ก็เบื้องต้นเนี่ยคือแจ้งก่อนว่าของอย่างเดียวที่เป็นเครื่องสำอางของ F แล้วก็ใส่ในน้องคนนี้ไม่ได้เนี่ย เพราะว่ามันของมันค่อนข้างเยอะเนอะเออ แล้วก็อีอันเนี้ยมันใหญ่นั่นก็คือตัวแป้งของ Chanel ตัวนี้นะคะ ที่ F ใช้อยู่ประจำนะคะ ก็เป็น เอ่อ Natural Finish Loose Powder นี่ตัวนี้นะคะที่ F ใช้อยู่นะ ซึ่งมันใหญ่อะทุกคน ถ้าใส่ก็คือแบบกินที่แทบจะหมดแล้วอะเออรองพงรองพื้นก็คงไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเนี้ยเวลาไปไหนมาไหน F ก็จะพกไว้ข้างนอกนะคะอ่า ทีนี้มาเริ่มดูกันเลยว่า F พกอะไรในกระเป๋าเครื่องสำอางบ้างนะ เป็นการชี้เป้าด้วยว่า F ใช้อะไรอยู่บ้างนะคะ เพราะว่ารอบล่าสุดจากที่ F ทำ Get Ready with me ใช่ไหมที่ทำรอบแรกแล้วก็รอบเดียว <laughs> ไม่เคยได้ทำอีกเลยนะ ก็มีหลายไอเทมที่อัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็มาดูกัน อันแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ยี่ห้อ Anastasia Beverly Hills ชื่อยี่ห้อเขาแบบว่าอลังการ เออ คือไปเห็นในตัวนี้ไปเห็นในรีวิวของ Beauty Blogger หลายๆท่านบอกว่าดี มันจะมีตัวนี้แล้วก็ Hourglass ใช่ไหมที่เขาบอกว่าดีนะคะ แต่ว่ามีท่านหนึ่งคุณอาริกาฟ้านะ เดี๋ยวเอฟขึ้นช่องให้เนี่ยช่องเนี้ยเอฟชอบมากเลย เอฟชอบแบบเขาเมาสนุกอะ่ะ เออ เขาบอกว่าตัวเนี้ยถูกใจเขามากกว่าตัวเอ่อ Hourglass อีกนิดนึงนะเอฟก็เลยไปซื้อมานะคะ มาลองนะ อันนี้ได้มาจาก Sephora นะคะพันกว่าบาทนะคะ ก็พันสองหรือพันสามนี่แหละประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ได้หลอดใหญ่คือใช้ได้นานอ่ะ มันเหมือนพันกว่าบาทเหมือนแพงนะทุกคนตัวนี้แต่ว่าคอนซีลเลอร์หลอดหนึ่งอ่ะเอฟใช้แบบเป็นปีอ่ะเอาจริงนะเออกว่ามันจะหมดอีกทีนึงคือแบบไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นไอเทมที่คุ้มค่ากับการลงทุนแล้วลองใช้แล้วก็โอเคมากๆเลยนะ เป็นชิ้นแรก ชิ้นที่สองที่ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือรองพื้นตัวนี้ตัวเดิมจะบอกว่าไม่ใช่คำว่าตัวเดิมเฉยๆที่ใช้ มันเป็น Chanel Ultra Le Teint ตัวนี้ทุกคนนะคะ ก็เอฟใช้สี บี สิบ นะ ตัวเนี้ยคำว่าตัวเดิมของเอฟคือตั้งแต่วันที่ทำ Get Ready With Me วันนั้น จนถึงวันนี้ก็ยังใช้ขวดเดิม ปีกว่าแล้วเอาจริงจะปีครึ่งแล้วกับขวดเนี้ยไม่หมดสักที ซึ่งถามว่าเอฟใช้เยอะไหมเอฟก็ใช้แบบประมาณรอบละสองปั๊มนิดๆอ่ะเออ มันไม่หมดสักทีทุกคน <laughs> ใช่ รอบล่าสุดที่ไปแบบว่าไปเที่ยวเนาะก็ไปซื้อน้องมานะคะ เป็นแบบอีกขวดนึงสำรองนะ เพื่อที่แบบว่าถ้าเกิดขวดนี้หมดจะได้ใช้ขวดนั้นต่อแต่อีนี่ก็ไม่หมดสักทีไงแบบว่าถึกทนมากนะคะ ก็ใช้ได้นานมากๆตัวนี้นะคะ ก็เมืองไทยขายอยู่หน้า สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย มั้งเออแต่เอฟไปได้ที่ญี่ปุ่นมารอบนู้นเลยนะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เออนะคะ ก็ใครจะไปเที่ยวก็แนะนำให้ลองไปดูที่เมืองนอกก่อน <laughs> มันถูกกว่าในเมืองไทยจริงๆเออนะคะ ก็เป็นอีกตัวนึงที่แนะนำนะ Ultra Le Teint นะคะ อ่า ทีนี้ตัวที่ใช้อยู่ประจำเหมือนกัน แล้วก็ไม่หมดสักทีเหมือนกันก็คือ เป็นตัวนี้ทุกคนนี่ เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ของกุชชี่นะ ก็นี่ ทู่เชียว <laughs> ยังไม่ได้เหลานะ คือจริงๆมันจะมีตรากุชชี่เป็นแบบสีทองทองสวยงามสวยงามอยู่แถวๆนี้นะคะ แต่ว่าเอฟใช้มันซะจนแบบว่ามันใกล้จะหมดแล้วอะเออ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งน้องก็จะเป็นแบบว่าที่ปัดนะ นี่เหมือนที่ปัดคิ้ว แต่เอฟไม่ค่อยได้ใช้ปัดคิ้วหรอกเอฟใช้ไปปัดขนตามากกว่านะคะ เพราะเอฟต่อขนตาไง แล้วเขาก็ไม่แนะนำให้ใช้มาสคาร่าใช่ไหมเอฟก็เลยใช้แปรงตัวเนี้ยปัดปัดให้มันเข้าที่เฉยๆนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ประจำแล้วก็คิดว่าถ้าหมดอ่ะก็คือต้องซื้อแหละ เพราะว่าไม่ใช่อะไร การเขียนคิ้วเอฟมองว่ายี่ห้อไหนมันก็คล้ายๆกันนะแต่อันนี้มันสวยไง <laughs> ใช่ มันสวย มันเป็นสีชมพูอ่อนๆ มีแบบคลิปสีทองนิดหน่อยอย่างเงี้ย มันดูดัดจริต แล้วหยิบขึ้นมาเป็นแบบว่าดินสอเขียนคิ้วกุชชี่ก็จะดูตอแหลเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง <laughs> ใช่ก็เลยนะคิดว่าถ้าจะมันจะหมดเนี่ยก็คือคงใช้ตัวนี้ต่อนะคะเพราะมันดูแบบว่าสวยดัดจริตดีนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกันในการแต่งหน้าก็คือนี่เป็นกันแดดนะคะก็รอบก่อนใช้เป็นอะไรนะ All About You เนอะก็เปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ตัวนี้เป็นของ Can Make นะคะเป็น Mermaid Skin Gel ยู วี นะมีน้องคนหนึ่งแนะนำมานะคะก็ลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีแล้วก็ใช้ได้นานด้วยเพราะเนี่ยใช้มา สองสาม เดือนแล้วมั้ง หลอดยังไม่มีความแบบว่ายับยวบใดๆเออมันยังเต็มหลอดอยู่เลยทุกคนก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยคุ้ม <laughs> ใช่ถูกและดีนะสองร้อยกว่าบาทอะสองร้อยแบบสองร้อยเท่าไหร่ไม่ถึงสามร้อยอะนะคะก็เป็นอีกอันนึงที่แนะนำมากๆเลย Can Make นะคะตัวนี้เป็น ยู วี เอส พี เอฟ ห้าสิบนะ พี เอ บวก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 ตามสไตล์นะคะ ต่อไปจะเป็นจบในเรื่องของการแต่งหน้ารายวันนะจะเป็นในส่วนของตัวการแบบว่าบำรุงนะคะก็จะใส่ไว้ในนี้ด้วยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เอฟใส่เวลาแบบว่าไปต่างจังหวัดหรือไปไหนก็ตามเนี่ยเอฟก็จะใส่พวกแบบเครื่องสำอางแล้วก็พวกสกินแคร์ที่แบบทาตอนกลางคืนน่ะเออไว้ในนี้ด้วยนะคะก็ตัวแรกให้ดูก็เป็นครีมแบ่ง <laughs> ใช่แบ่งมาให้มันเล็กๆนะเดี๋ยวขึ้นหน้า packaging เต็มๆเขาให้มันจะเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าเอฟดูมาก็คือเขาเรียกว่าเป็นลาแมเกาหลีทุกคนคือจะบอกว่าก่อนหน้านี้หน้าผากเอฟอะหรือหน้าตรงนี้เอฟลอกมากทุกคนแล้วเอฟก็ได้ไปทดลองซื้อไอตัวลาแมนะไอตัวมอยเจอไรเซอร์ของเขาเนี่ย moisturizing ของเขาเนี่ย นะคะซื้อมาลองกระปุกประมาณนี้ใหญ่กว่านี้น่าจะเท่านี้แหละเออสี่ร้อยใช่เกือบห้าร้อยนะแล้วก็ลองใช้ดูแล้วปรากฏว่าแบบเฮ้ยมันหายจริงขุยบนหน้าหายจริงแต่ว่าจะให้ซื้อกระปุกเต็มแบบว่าห้าหกพันเจ็ดพันแปดพันก็บ่ไหวนะก็เลยไปดูแบบว่าพวกรีวิวมานะคะแล้วก็ได้เป็นตัวรู้จักตัวนี้มาเป็นเออเขาบอกว่าเป็นลาแมเกาหลีนะก็เลยซื้อมาลองใช้ดูเป็นเนื้อเจลนะคะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีมากๆเลยสรรพคุณน่ะคือคิดว่าลาแมก็น่าจะดีกว่าอยู่ดีแหละแต่ว่าน้องคนนี้ก็คือโอเคนะให้ดูเนื้อก่อนเป็นเนื้อเจลแบบนี้นะคะ เอ็น เอฟ ตัดแบ่งมาก็เวลาทาแล้วจะรู้สึกว่าแบบชุ่มชื่นเออหน้าชุ่มชื่นไม่เป็นแบบว่าขุยขุยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงที่ประสบความสำเร็จนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เอาจริงเอฟชอบซื้อแบบพวกไอเนี้ยพวกครีมพวกเนี้ยซื้อจากแบบว่าร้านข้างนอกแล้วก็มันจะมีร้านที่เอฟซื้อประจำก็อันนี้นะคะเป็นมิชิโน่นะคะของพี่มินะถ้าเกิดใครเคยดูคลิปพี่มิเมื่อก่อนเนี่ยพี่มิจะเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ที่กาตาร์นะคะแล้วก็ทำคลิปแบบพวกเลโอเวอร์อะไรเงี้ยเอฟชอบดูเนอะแล้วก็เขาเขาผันตัวมาขายเครื่องสำอางนะคะเอฟก็เลยติดใจซื้อมาจากพี่มิตลอดเลยเพราะว่าแบบเราไว้ใจไง <laughs> เราไว้ใจว่าแบบเฮ้ยเขาขายของแท้ของดีนะคะก็เป็นอีกตัวนึงได้มาจากพี่มินะคะก็คือเป็นคาแรงนะเป็นตัว extra firming Yolk เหรอเออน่าจะ extra firming yolk yolk ตัวเนี้ยเป็นตัวทาใต้ตานะคะ คือเอาจริงไอ้ตัวเนี้ยเอฟไม่ได้รู้สึกว่ามันทาแล้วมันดีหรืออะไรหรอกเอาจริงนะ ทาแค่ให้รู้สึกว่ามันแบบใต้ตาชุ่มชื้น เพราะสุดท้ายตาก็โหลอยู่ดีทุกคน เออทาเพื่อให้รู้สึกว่าได้ทานะคะ สุดท้ายใต้ตาเราก็ต้องพึ่งฟิลเลอร์อยู่ดีนั่นแหละ <laughs> ใช่ นะ อีกอันนึงที่หลังๆเอฟต่อขนตาแล้วเอฟก็แบบรู้สึกว่าขนตามันอยากต้องการความแข็งแรงอะเพื่อให้ต่อให้ได้เรื่อยๆนะคะเอฟก็จะใช้เป็นตัวนี้นี่ เป็นตัว ดี เอช ซี Eyelash Tonic นะคะ ก็คือเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนมาสคาร่าทุกคน แบบว่าก่อนนอนหรือตอนเช้าอย่างเงี้ยก็แบบว่าเอาขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ปัดปัดที่ขนตาเราเหมือนปัดมาคาร่าเออแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการบำรุงนะคะ ก็ตัวเนี้ยถามว่าใช้แล้วเห็นผลไหมเห็นผลจริง เพราะว่าถามช่างที่ต่อขนตาเขาบอกว่าเออเออขนตาดูหนาขึ้นจริงๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าหลักการต่อขนตามันทำให้ขนตาเราสั้นลงใช่ไหมแต่ปริมาณตัวขนตาเนี่ยมันเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดใครต่อขนตาเป็นประจำเนี่ยก็แนะนำนะตัวเนี้ยของ ดี เอช ซี นะคะ ก็ได้มาซื้อใน Shopee มาสองร้อยกว่าบาทมั้งเออถ้าจำไม่ผิดลองไปค้นดูได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะเนื่องจากเอฟเป็นคนปากแห้งปากแตกนะคะก็ตัวนี้สีผึ้งแม่เลียบ <laughs> ใช่ใช้ประจำแล้วแบบปากมันไม่แตกไม่ลอกจริงๆทุกคนนะสีผึ้งแม่เลียบอันกระปุกแบบว่าวินเทจแบบนี้นี่แหละทุกคนนะคะก็ใช้ประจำใช้มาหลายปีแล้วแล้วมันก็โอเคจริงๆนะเพราะว่าอย่างที่เอฟบอกเอฟเป็นคนปากแห้งปากแตกนะแต่ว่ากลิ่นมันอาจจะแบบน้ำอบไทยอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงเออสำหรับใครที่ไม่ชอบจริงๆก็ลองดูก่อนนะคะแต่ว่าสรรพคุณโอเคจริงๆนะตัวนี้นะคะนอกนั้นก็เป็นแบบ ของกระจุกกระจิกเออก็พกพวกอ่าแอลกอฮอล์แพดไว้นะคะเผื่อแบบว่าฉุกเฉินเผื่อต้องใช้ทำอะไร แล้วก็พกตัว สำหรับเวลาไปไหนอะไปต่างจังหวัดที่แบบว่าโรงแรมแบบว่าจัดแสงไม่ดีแต่งหน้าไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> ก็จะใช้เป็นตัวนี้นี่กระจกชาแนลนะคะตัวนี้สีม่วงจะอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็อีกตัวหนึ่งสีชมพูนะคะเอฟมีสองอันใช่ไหมสีชมพูเอฟก็จะไว้ในกระเป๋าถือนะคะเพราะว่า ระหว่างวันเนี่ยบางทีก็ชอบมีแบบว่าขนตาหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบต้องแบบใช้กระจกในการแบบว่าเอาออกนะคะ แล้วก็นอกนั้นหรอก็จะมีแบบว่ากิฟไม่ใช่กิฟเขาเรียกว่ายางรัดผมมากมายนะคะก็เราต้องพกไว้แล้วก็พกกิฟเวลาแบบว่าใช้แต่งหน้า นะ เวลาใช้แต่งหน้าก็จะมีกิฟแบบเนี้ยเออกิฟหนีบกิฟสั้นกิฟอะไรอย่างเงี้ยอันเล็กๆนะคะแล้วก็จะมีลิปสติกอยู่สองอัน อันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังตลกอ่ะเออเอาจริงนะเอ่อลิปสติกที่พกไว้อันนี้จะเป็นของ แม็ก นะคะเป็นสี Sunny Soul นะคะถ้าเกิดใครตามมานานก็น่าจะพอเคยเห็นว่าเอฟใช้สีนี้บ่อยนะคะนี่เป็นสีนี้ Sunny Soul ใกล้จะหมดแล้วว่าเออจำไม่ได้ว่ามีสำรองอยู่ที่บ้านหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูนะคะไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มนะเป็นของ แม็ก Sunny Soul สีสวย pigment ดีแต่ไม่ค่อยติด <laughs> ใช่กินข้าวมื้อนึงก็คือหลุดหายไปเลยค่ะแม่นะอยากให้ลิป แม็ก พัฒนาความติดทนเออมันจะ perfect มากๆเลยเพราะว่าสีเขาน่ารักนะคะอ๋อแล้วก็อันนี้ใช่เป็นลิป แม็ก เหมือนกันทุกคนเออเป็นสี Please Me นะคะคืออันเนี้ยตอนที่ไปเห็นในซื้อใน Shopee เนาะเออตอนที่ไปเห็นเนี่ยก็เขาไม่ได้แบบเป็น packaging เงี้ยเขาก็เป็น packaging อย่างเงี้ยแหละเออแล้วก็แบบเหมือนเป็นแบบขนาดเล็กขนาด ศูนย์จุดห้า กรัมคือว่าเขาไม่ได้เอฟอ่านไม่ดีเองเขาเขียนแหละว่าแบ่งขายแต่เอฟไปเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบว่าไซส์เล็กเออไซส์เล็กกว่าอันนี้เป็นขนาดทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยซื้อมากะว่าจะเอามาพกในกระเป๋าปรากฏพอได้มามันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นแบ่งขายแบบแบ่งขายจริงๆอ่ะแบบเนี่ยข้างในเป็นเนื้อลิปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แถมพู่กันมาให้อันนึง <laughs> ใช่แล้วก็แบบอีหยังวะ อ่านไม่ดีนะก็เวลาจะซื้อของในออนไลน์อ่านดีๆนิดนึงนะคะก็ please me นะเป็นสีที่ไทยตอนเนี้ยเนี่ยอืมเนี่ยเออก็สวยดีนะคะก็คิดว่าใช้อันนี้ไปก่อนถ้ามันหมดแล้วก็คงไปซื้ออันเต็มแหละ <laughs> ไม่แน่ใจถ้าใครมีแบบว่าเจ้าไหนที่ขายตัวลิปแม็กที่เป็นขนาดทดลองอ่ะบอกหน่อยนะเออจะตามไปตามอยากแบบได้เล็กๆมาพกในกระเป๋านะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรละมีตัวเนี้ยที่เป็นเอ่อที่ได้แถมมาก็เป็นแบบว่าเอ่อ Chanel Hydra Beauty นะคะก็เป็น Camellia Water Cream นะตัวนี้ที่ได้แถมมาแล้วก็รู้สึกว่าดีแต่ว่าของราคาเต็มก็คือแพงนะก็เลยได้แต่พกตัวหลอดทดลองเนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่าไปได้ไอลาแมเกาหลีมานะคะเดี๋ยวคิดว่าน่าจะใช้ให้หมดแหละเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมันหมดอายุขึ้นมาเสียดายเนาะแล้วก็เผื่อฉุกเฉินก็คือพกตัวอ่าเขาเรียกว่าน้ำหอมขนาดทดลองของ Chanel ไว้นิดนึงอันนี้เป็นกลิ่นอะไรนะเป็นกลิ่น Coco Mademoiselle นะซึ่งปกติเอฟไม่ค่อยได้ฉีดน้ำหอมหรอกทุกคนแต่ว่าพกไว้เผื่อฉุกเฉินเออเผื่อไปกินหมูกระทะแล้วไม่ได้สระผมอะไรเงี้ยใช้ฉีดผมก่อนออกจากบ้านก็ยังดีนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นแหนบ <laughs> ใช่เราต้องพกแหนบไว้เผื่อแบบมีขนไม่พึงประสงค์นะแล้วก็กบเหลาดินสอเขียนคิ้วนะคะตัวเนี้ยเพิ่งเห็นนะว่าเอ้าอ๋อโอ้โง่ตั้งนาน วันนั้นน่ะคิดว่ารูมันเล็กแล้วก็แบบเหลาอีตัวนี้ไม่ได้เหลาของอีตัวกุชชี่เนี่ยไม่ได้นะก็เลยไปต้องไปใช้ของมันเพราะว่าตัวกุชชี่เนี่ยเขาแถมกบมาด้วยใช่ไหมแต่เอฟจะทิ้งไว้ที่บ้านแล้วในกระเป๋าเครื่องสำอางจะพกอันนี้แล้วปรากฏว่าเพิ่งเห็นว่ามันเป็นแบบว่ารูอย่างนี้ใช่ปะตอนแรกคิดว่ามันเหลาไม่ได้ปรากฏมันเอาออกได้ค่ะแม่มันเอาออกมาแล้วก็เป็นรูใหญ่ เพิ่งเห็นเนี่ยเออเพิ่งเห็นนะก็เดี๋ยวไปเรา เป็นกบเหลาดินสอเขียนคิ้วนะคะแล้วก็อีแปรงที่เขาแถมมากับลิปแม็กแบ่งขายเมื่อกี้นะคะก็ต้องใช้แปรงนิ้วล้วงไม่ถึงนะแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นกิฟที่หลงหลงอยู่นะคะหมดแล้วนี่นะเป็น ด้านในนะคะก็จะเห็นว่า เขาลอกเหนียวมาแล้วอ่ะเออมันเป็นการลอกตัว ตัวพื้นเดิมของมันนะคะเพราะว่าตัวเนี้ย nature ของมันคือมันเป็นตัวที่มันไม่ใช่หนังเป็นตัวหนังสังเคราะห์เนอะแล้วพอนานๆวันเข้าอ่ะถ้าเกิดเป็นวินเทจมากๆมันก็จะลอกทุกคนเออมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาเราซื้อถ้าเกิดมันเป็นของเก่ามากๆอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ต้องลอกเหนียวมาหรือว่าทำตัวอันเนี้ยทำตัวหนังใหม่เนี่ยแบบนี้นะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นข้อดีตรงที่มันแบบว่าเวลาเลอะแล้วมันเช็ดได้ไงเออมันไม่ได้เหมือนแบบ พวกหนังกำมะหยี่หรือหนังกลับอะไรเงี้ยมันก็จะเช็ดลำบากใช่ไหมอันนี้ก็จะเช็ดง่ายนะคะก็เป็นตัวที่ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ใน Toiletry ไซส์สิบเก้าของ F คนนี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์มากมายที่ถามว่าจำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง <laughs> แต่ก็พกไว้นะคะก็ใครมีไอเทมไหนอยากแชร์หรือว่าชี้เป้าหน่อย <laughs> ยังไม่จบกับเนี่ยชี้เป้าหน่อยแม็กขนาดทดลองเนี่ย ฝากชี้เป้าหน่อยอยากได้อันเล็กกว่านี้พกในกระเป๋านะคะอยากพกในกระเป๋าถือด้วยเออเพราะว่าเอฟอะเป็นคนไม่พกลิปสติกไปเติมระหว่างวันทุกคนอยากทาแล้วแบบจบทีเดียวทาเช้าอยู่ถึงเย็นอะไรเงี้ยนึกออกปะไม่ชอบมานั่งเติมระหว่างวันนะคะก็เลยคิดว่าต่อให้เป็นไซส์เนี่ยมันก็เกะกะเวลาพกในกระเป๋าอะเพราะว่าเอฟชอบใช้กระเป๋าใบเล็กๆเนาะก็นั่นแหละค่ะถ้าเกิดใครมีก็ชี้เป้าหน่อยนะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนมีคำถามตรงไหนคอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะคะอยากแนะนำมากๆเลยตัวเนี้ย Toiletry นะก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะสมกับการเอามาใช้แบบใส่เครื่องสำอางไปนั่นไปนี่ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปกำลังโอเคนะคะก็ชอบมากๆเลยเชียร์นะไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ